สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมโก้นะครับ CEO Great Interior Design นะครับ วันนี้ทุกคนอาจจะแปลกตานะครับ ที่ผมอยู่ในธีมนั่งโซฟานะครับปกติเราอยู่หน้างาน วันนี้ก็เป็นวันใกล้ตรุษจีนนะครับ ปี 66 หรือปีกระต่ายทองนั่นเองนะครับ ก็ขออวยพรท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆ อะไรที่ไม่ดีในปี 65 นะครับ ก็ขอให้ทิ้งไปนะครับ อะไรที่อยากให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้ประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับผมหลังจากท้ายคลิปนี้ก็จะมีแคมเปญพิเศษของ Grace Interior นะครับ ก็คือเป็นแคมเปญอั่งเปานั่นเองให้ลูกค้า Grace Interior ทุกคนนะครับที่สนใจผลงาน Grace นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้คอมเมนต์นะครับผมก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณลูกค้าเกรซทุกคนนะครับ แล้วก็ลูกค้าหลายคนที่สนใจแล้วก็กำลังติดต่อดีลงานนะครับในผลงานของเกรซที่เด็ดที่ออกไปแล้วทุกคนชื่นชอบนะครับผมใครที่สนใจนะครับก็จะรวบรวมผลงานให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเกรซที่เราทำอะไรไปบ้างแล้วมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ